ฟึบมา action พบกับ ROV Pro Only วันนี้ก็ ในรอบเกือบ1 เดือนที่ไม่ได้เล่นนี่มาเจอทีมจังไรอีกแล้ว sniper อีซูซุ carry ของเรา เป็นตัวอะไรที่จังไรสุดๆนะที่บอกว่าเล่นกับมันก็ไม่สามารถที่จะชนะได้นะถ้าผมเล่นกับไอ้พวก sniper เนี่ยแม่ง ว่าส่วนมากแม่งก็หลบอยู่ในป้อมแล้วก็ยิงอยู่ในป้อมเนี่ยแหละไม่ออกมายิงเหี้ยอะไรเลย <laughs> เอาง่ายๆ ให้ยิงแบบ 3-4 ตัวก็มัวแต่ซูมนะถ้าไอคนที่เล่นจังไรนะเดี๋ยวมาดูว่าทีมนี้จะพาตกแรงตกลีกอีกหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
นี่ รู้สึกว่าจะเป็นบอทซะเป็นส่วนใหญ่ เมื่อยเมื่อยนะก็เลยไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นี่ยืนนิ่งเลยนะ
กับศัตรูไปด้วยกัน
เป็นบอทแล้วดูก็รู้ว่าน่าจะเป็นบอท เห็นไหม ยังไม่วิ่งออกจากบ้านเลย ไม่น่าจะรอดดูแล้ว มาดูว่าเกมนี้นั้น ถึงการอวสานหรือยังเนี่ยดูยิง ไม่มีเหี้ยอะไรไปหลบตรงนู้น แล้วทำอะไรต่อ มันไม่เหมือนนักธนูหรือว่าไอตัวแวนนะ ไอตัวพวกนี้มันจะเก่งกว่าเห็นไหมเนี่ยได้แต่ไปหลบอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เซ็งมากเลยไอตัวจังไรตัวนี้นะใครเล่นนี่แม่งแบบจังไรสุดๆอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยดูดิยิงซูมอยู่แล้วกู ไม่ต้องมีเลนนี้ไม่ต้องมีไอ้นี่ก็ได้นะไม่ต้องมีซับให้ก็ได้เพราะมึงหายตัวแล้วมึงก็หลบอยู่ในพุ่มตรงเนี้ยเห็นไหมไม่ออกไปไหนเลย จริงๆไม่ต้องมีซับหรอกเอาจริง มีไปก็เท่านั้นเนี่ยเห็นไหมมึงยิงทีละตัว เซ็งมากเลยกับไอ้ตัวหนองในนะ มึงจะยิงเขากูว่ามึงไอ้นี่ดีกว่ามั้ง นะมึงจะยิงเขาเนี่ยกูว่ามึง ยิงคีปเล่นดีกว่าเอาจริง เหี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมั้ยเนี่ยจะออกไปบวกก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ไง เนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย วิ่งไป ดู เบื่อเบื่อไหมเนี่ย ซูมกระบาล คือผมต้องการ carry แบบสายโหดเลยนะเอาจริงไง สายโหดก็คือพวกนักธนูยังจะโหดกว่านี้นะ ยิงมาสิไอ้เหี้ยดูดิเนี่ยไม่ยิงอีกอ่ะเห็นไหมโอ้กูเบื่อจริงๆเลยปล่อยให้แม่งตายหาไปซะ คือแม่งไม่ยิงอ่ะ ตายหาไปแล้ว ฝึกไป3ตัวรวด ไหวไหมน่ะ ทุบซะเลยทุบเอาสิ ลุยดิเพื่อนโถเพื่อนเอ๋ยเพื่อน ตายหาหมดแล้ว หนองในเหมือนเดิม คือเป็นตัวไร้ค่านะ late game ว่าแพ้เพราะมันยิงทีละตัวไงถ้าทีมอีก4ตัวไม่โหดมันก็แพ้ไปเลย เอานักธนูมายิงคีปยังจะเร็วกว่าอีกไอ้เหี้ยเอาตัวนี้มายิง ทีละป๊อกทีละแป๊กน่าเบื่อมากเลยนะไอ้หนองในเนี่ย ผมเรียกมันว่า sniper นะ บางคนว่าอีซูซูมึงจะเรียกอีซูซูก็เรื่องของมึง เนี่ยเปิด ulti ไปมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันยิงตุ้มเดียวมันไม่แตกไง มันไม่เหมือนในพวกตัว อะไรนะ นักธนูหรือแวนนะมันก็จะสับรัวๆมากกว่าเนี่ย ถ้าเปิดไปเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลย จะทำอะไรอ่ะยิงซูม แล้วก็ไม่มีอะไรตาย เห็นไหม เป็นตัวที่บอกว่าไร้ค่า เนี่ยเอาดิซูมดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม เห็นไหม เซ็งโคตรอะ ชีวิตมึงจะอยู่กับการซูมตลอดชีพเห็นไหมเนี่ยเป็นตัวไร้ค่าเลยนะ ไม่ใช่ว่าตัวดีนะ <laughs> ไร้ค่าจริงๆไอ้เหี้ย ตัวพาแพ้เอาง่ายๆ พายับเขาเรียกพายับ วาบกลับบ้านเป็นบอทเลยเนี่ยป้อมก็ยิงไม่ได้ ช่วยกลาง น่าเบื่อมากเลยเนี่ยก็น่าจะแพ้แหละดูแล้วไอ้ที่พาย คือไม่อยากจะช่วยไอ้เหี้ยอะไรแม่งเลยเนี่ยวาบไปวาบมาแล้วก็อยู่ในป้อมแล้วก็ยิงทีละตัว ส่วนนาตยาไปทำอะไรจ้านาตยาจ๋า อยู่ไปทำอะไรนาตยาฮะ คิวเขาได้ป่ะนาตยา จัดไปวรึบ จัดไปตุ้มเดียวแตก จัดไปนาตยายิงเนี่ยที่นาตยา ยิงหน่อยนาตยายิงหน่อย กดล้างไปหนึ่งที ไม่ไหวนาตยาขึ้นไปทำไมล่ะนาตยาเอ๋ย หนี เบื่อ carry แบบนี้นะฮะถ้าเล่นอย่างนี้ก็ไม่น่าจะรอด ทวน อันนี้ทวนเอาเปล่าทวน ทวนแม่งไม่มา เบื่อ sniper มากเลย อ้าวกู ulti มั่ว กดล่างไป ไม่ได้เล่นในรอบกี่ปีวะเนี่ย1 เดือนนะ เริ่ม ยิงไป sniper กูก็ยิงไป เบื่อมากเลยไอ้ชิบหายเล็งทีละตัวจนแบบว่าน่าอึดอัดอ่ะ เนี่ยดูดิยิงอย่างเงี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะ ยิ่งยิงยิ่งอึดอัด ไปเล่นอื่นดีกว่า เพราะว่าอยู่กับไอ้หนองในคงฆ่าใครไม่ได้ เพ่เอาเลยเพ่ใจเย็นเพ่ ใจเย็นเพ่ เรียบร้อย ให้หนองในมันยิงไอ้นี่ไปมันอยากจะยิง ทีละตัวทีละตัว ซึ่งผมมองเป็นตัวไร้ค่า ใจเย็นเพ่ใจเย็น ตายไปเลยก็ได้ โนอันติแล้วโนอันติแล้วเพ่กลับมาก่อน กูเบื่อมากเลยที่มึงยิงทีละตัวเนี่ยไอ้ที่พายกลับบ้านเถอะ ไม่น่าจะรอด เอาไหมอ้าวไม่เอา ฟาร์มอย่างเดียวไอ้เหี้ย <laughs> ป้อมแตกแล้วก็ฟาร์มต่อไป ตรงกลาง ฟึบเรียบร้อย โอ้ยหนืดจริงๆเลยไอ้ เขาเรียกอะไรว่าไอ้ทัชชิ่งเรา ไม่เอากลางไม่เอาป้อมไม่เอาเหี้ยอะไรเลยทีมนี้นะ น่าเบื่อมาก ยิงซูมไปซูมอะไรของมือฮะซูมเขาก็ไม่เข้า น่าจะต้องกลับบ้านดูแล้ว เนี่ยมันน่าเบื่อจะตายไอ้ชิบหายมึงดูดิเนี่ยยิงอะไรของมึงเนี่ยยิงซูมอยู่เงี้ย น่าเบื่อน่าเบื่อจริง เนี่ยมันรวมกลางใช่ แต่ก็ไอ้หนองในอย่างที่บอกทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ยิงซูมไปไล่ซูมไป ซูมให้ตายสิ ซูมให้ตายได้หรอไม่น่าจะตาย เนี่ยไม่น่าจะตาย กดล้างแล้วกูก็หนีแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยนั่นยังตี Dark Slayer อยู่เลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วก็ฟาร์มต่อ กลับบ้านเถอะอีหนูเอ๋ย สายชาวไร่จริงๆเลยไอ้ชิบหาย ฟาร์มอย่างเดียวเลยทั้งชีวิตหรือไงเนี่ยไอ้สองตัวนี้ก็ยิง มันเลยมึงยิง creep มันเลย ใจเย็นกูไม่มี ulti นะมึงกูบอกก่อนนะ ออกมาดิไอ้รวมพลหน่อย มันไม่มา เห็นไหม น่าจะแพ้แหละชิบหายเนี่ยอยู่ใน ตีคีปอย่างเดียวอ่ะ เรียกไม่เอาป้อมเลย ป้อมไม่เอาไง ไม่กล้าเข้ามามีแปลงร่างอยู่หนึ่งครั้ง กลับบ้านก่อน จัดไป ไหวไหมเนี่ย ดูสิเนี่ยมันไม่เข้ากันเลยไอ้เหี้ย โธ่ เซ็งโคตรเซ็งสไนเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวกากที่สุดเท่าที่ผมเคย พบเห็นมาถ้าเป็นแวนนะกับเป็นนักธนูป่านี้ยิงซัดซัดซัดป่านี้ตายห่าไปแล้ว ไอ้เหี้ยมัวแต่มายิงทีละตัวด้วยกูเบื่อมากเลยไอ้ตัวจังไรเนี่ย อ่ะไป แล้วก็ทัชชิ่งรู้สึกว่าจะหนืดหนืดนะตรงนี้นะกูว่าเอาน้ำลายทาหัวแม่โป้งซะหน่อยดีไหม19-10
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพราะนั้นใครเล่นไอตัว sniper ก็กูว่าอย่าเอาไปเป็นภาระทีมเลยไอ้เหี้ย เนี่ยไอหานั่นก็ วิ่งฟาร์มอยู่ในป่า ทั้งวัน แล้วไงต่อ ฟาร์มอยู่ในป่าแทนที่มึงจะมารวมป่านี้ก็จบไปได้แล้วเนี่ย ไม่รวมแล้วที ให้ตัวเวทเห็นไหมเนี่ยไอ้ตัวนั้นก็วิ่งเข้าป่าแม่งอยู่นั่นแหละแล้วไงต่อ เนี่ยแล้วมึงไงต่อ ฮะมึงจะเอาอะไรเนี่ย เอาเงินเกมไปใช้เป็นเงินจริงเหรอหรือยังไง เมื่อยจะเปิดมันก็ไม่เข้าไงก็คือมันก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาไง ไม่ไหวจะเคลียร์เนี่ย เหมือนกับจะบวกเหมือนกับจะยึกยักยึกยักจะรวม ไม่เอาเหี้ยอะไรเลยอ่ะ ดูแล้วนาตยาอาจจะต้องเปิดไปวิ่งไปฟาร์มในป่าต่อละ กูละเมื่อยจริงๆไอ้ทีมแบบนี้ อีกนานไหมเนี่ยเพ่ รอนตีอีกรอบหนึ่ง บัฟไปก่อน โดดไปแล้วมังกรกู เรื่องไงต่อ เมื่อแต่ยึกยักยึกยักยึกยัก ไปแล้วไปวิ่งเข้าป่าแล้ว ไม่น่าจะรอดอะไอ้หนองในก็น่าจะตาย โจมตีไม่โจมตีเนี่ย ป่านนี้ถ้ามึงซัดกันมานะกูว่าชนะไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อีกนิดเดียวมันไม่เอาไง เนี่ยทุบไปดิ ไม่ไหวจะเคลียร์ นี่ โดดไปดิ เนี่ยแม่ ป่านนี้ก็ดันก็จบแล้วไอชิบหาย จริงนะ แต่ทีมจังไรไงเนี่ยไม่ยอมเล่นเนี่ยไม่ยอมไปต่อ รวมตัว ทำบ้าอะไรล่ะป้อม ตีป้อมไป ทุบไปสิเนี่ย ไม่ไหวอะแครี่ เรียบร้อย 200G เอาไงล่ะเพ่ รวมตัวก็ไม่รวม ดูเวทกูยังต้องฟาร์มอ่ะ ก็เลยไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตพวกมัน เวทกูยังต้องฟาร์ม ถอยทำแปะอะไรล่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์ทีม ไปนู่นไปนี่อีกแล้ว จริงรวมแล้วก็ไปกลางจบแล้วเนี่ย sniper วิ่งเข้าไปฟาร์มในป่าก็ดูแล้วกันชีวิต จะให้ทำยังไงต่อล่ะพี่เอ๋ย ทำยังไงต่อล่ะครับ ดูสิกูมี item อะไรบ้างวะเนี่ย แดกซะเลย ไม่แดกก็ไม่ไหว ไม่รวมไม่อะไรไม่เอาอะไรเลย ยังไงล่ะเพ่ ไม่เอาเลยเห็นไหมเนี่ย ไม่กล้าเลยทีมเรา มันควรจะจบได้แล้วไงมันไม่ควรจะ30 นาทีแล้ว เห็นไหมกลางโบแล้ว ไม่ต้องลงไปกันเนี่ยดันคลิปตรงนี้มาเนี่ย ไป dark อีกแล้วเอาอีกแล้ว กูเบื่อจริงๆไอ้ทีมจังไรแบบเนี้ย ไม่จบไงเนี่ยไม่จบสักทีไง เนี่ยดันกลางป่านี้จบไปแล้วพี่เอ้ย เมื่อไรจะจบล่ะพี่ เมื่อไรจะจบล่ะพี่ ดูดินะไปมังกรไปเข้าป่าอะไรของเขานั่นแหละ ด้วยความน่ารัก พี่ทำอะไรผมอะพี่ยิงผมไม่เข้าหรอกพี่ เนี่ยถ้ามึงเข้ามาป่านนี้กูว่าชนะไปแล้ว แต่ด้วยความจังไรของพวกมัน ทีมจังไรเขาจะเล่นแบบเนี้ย เล่นง่ายๆให้เป็นยากๆ เห็นไหม ไม่เข้าเลย แล้วให้กูเจ็บอยู่คนเดียวดูดิเนี่ยไม่ยอมจบ โอ้โหจังไรจริงๆแล้วจะให้ทำยังไงล่ะพี่เอ๋ย พี่ไม่จบเนี่ย ไปดันคีปต่ออีก ตรงกลางมันก็จบแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดูดิดูด้วยความจังไรของมัน ไม่รวมจริงๆนะอีกตัวก็วิ่งเข้าป่า กูก็เลยไม่รู้จะทำไง ให้รวมไม่รวมไงเนี่ย อันนี้ยิงก็ปุ้มเดียวแตกไปแล้วเนี่ย ไม่เอาอะไรเลย โดดกันเข้าไปไอ้ชิบหาย ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้โหตายไปทีละตัวทีละตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือมันควรที่จะจบได้แล้วไงเนี่ย แต่ไม่จบใช่ไหมก็ตายไปไอ้ฟาร์มจนตายอ่ะ sniper ก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้จริงเนี่ย วิ่งอย่างเงี้ยวิ่งซูมไปซูมมา เฮ้ยโคตรน่าเบื่อเลยอะ คือมึงอย่าเอา carry จังไรแบบนี้มาเล่นเลยจริงๆอะ ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย ไม่ไหวจะเคลียร์เห็นไหมเนี่ยตายไปทีละตัวสองตัวมันควรจบได้แล้วไง ไอ้พวกเวรนี่ไม่จบอะ เห็นไหมเนี่ย sniper ทำอะไรไม่ได้ ให้รวมไม่รวมด้วย จบได้แล้วไอ้เหี้ยป้อมหายหมดละ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
มา ยังไม่มายังไม่อะไรเลยอะ เหมือนเดิมเนี่ยมึงฟาร์มเพื่อ โอ้ให้รวมตัวยังไม่รวมเหรอ ดูดิวิ่งเข้าป่าอยู่กันแหละ ไม่ไหวจะเคลียร์ นี่แหละ ทีมจังไรแบบนี้ แล้วมึงโดดเข้าไปแล้วมึงก็สู้มันไม่ได้อีก ดูไอ้ตัวนี้ ดูดิวิ่งไปทำอะไรของมึงอ่ะวิ่งไปทำอะไรเนี่ยอ่ะ เพื่อ โอ้เวรจริงๆเลยให้รวมไม่รวมเนี่ยนะเนี่ย ชาติไหนละพี่เอ้ยกว่าพี่จะเล่นเนี่ย ให้รวมไม่รวมอีกเนี่ย ไปมังกรอีกแล้วเดี๋ยวพอดันเสร็จก็แพ้เขาอีกก็มังกรอีก ไปตายอย่างนั้นอีก วนอยู่แค่นี้แหละ นี่คือสไตล์การเล่นของพวก สายโง่ เฮียอะไรมังกรเดี๋ยวก็มังกรซ้ายมังกรขวาวนอยู่แค่นี้ แล้วก็ไม่จบสักทีนะ แล้วก็ไปเดี่ยว แล้วไงต่อ ได้มังกรแล้วไงต่อพี่ มึงไม่รวมอีก ไอ้นี่ก็ซูมไปกูก็เบื่อไอ้ตัวนี้มากเลย ไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยเนอะไปซ้ายไปขวาอีกแล้ว เนี่ยดันกลางป่านนี้ก็จบแล้วไงเนี่ย ไม่ยอมจบ จะไปซ้ายไปขวาหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย ดูไว้แหละ เอาเน็ตกูไปแล้ว เห็นไหมเนี่ยไม่มีใครเข้าไม่มีใครเอาอะไรเลยแล้วไงต่อพี่ เนี่ย อะไรก็ไม่เข้าอะไรก็ไม่เอาแล้วไงต่อพี่ กลับบ้านเถอะเอาจริงๆนะ คือไม่จบอะทีมจังไรแบบนี้คือไม่ยอมจบเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดันป้อมดันอะไรก็ไม่เอายอมให้จบ ตายไปทีละตัวเหมือนเดิม แล้วก็ไปเอา dark ไปอีกคนไปขวาโอ้ยเวน นี่เขาเรียกทีมระยำเนี่ยดูดิอ่ะแล้วไงต่อเนี่ย อ่ะแล้วไงต่อแล้วทำอะไรเขาได้อีก ไอ้หนองในมันก็ทำอะไรไม่ได้มึงเอาป้อมไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันเอาได้ที่ไหนแล้วเนี่ย มันก็สู้ไม่ได้อีก ให้รวมไม่รวมเนี่ยไอ้นี่ก็วิ่งไปซ้ายไปขวาเนี่ยมาเนี่ยตรงกลางนี่มันก็ดันเลนเนี่ยมันก็จบแล้วเนี่ยคีปก็มาแล้ว โอ้ยเวนจริงๆเลย ดูไอ้นี่ยังวิ่งไปนู่นอีกเนี่ย ยังวิ่งไปฟาร์มอีกดูดิเอามังกรอีก จบได้แล้วไอ้จังไรเอ้ย โอ้โหไม่เคยพบไม่เคยเห็นเนี่ย ทีมระยำแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็แพ้ไป คืออะไรอ่ะไอ้ชิบหายเนี่ยมันแป๊บเดียวมันก็จบแล้วไงเนี่ยป้อมก็แตกหมดแล้วอะไรก็ไปหมดแล้ว แต่คือเนี่ยไม่เอาเลย ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเซ็ง คือไม่ไหวจะเคลียร์เอาง่ายๆไอ้ชิบหายรวมมันก็จบแล้วไงจะต้องวิ่งเข้าป่า ไปบวกเดียวนะวนอยู่งั้นนะ เรียกทีมระยำเนี่ยเผลอๆจะแพ้ด้วยนะ33-19นี่ไม่ได้จะชนะน่ะ เพราะว่าไอ้ carry เราเอาป้อมไม่ได้ไง เป็นตัวกากสุดแล้ว sniper เนี่ยไม่ใช่ว่าตัวดีเนี่ย ป้อมก็ไม่ได้เฮียอะไรก็ไม่ได้จนเขาเกิดเนี่ย2-3ก็ไม่เอาอีกเนี่ย ป้อมก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอา เนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องมาเอาป้อมเองให้ ต้องให้แท้งมาเอาป้อมเอง โอ้ยเวรจริงๆอ่ะ เห็นไหมเนี่ยจบไม่ลงจริงๆนะทีเนี้ย เดี๋ยวก็ไปเอามังกรอีก วิธีการเล่นของพวกระยำทั้งหลายแหล่เนี่ยดูไว้30 นาทีมึงยังไม่รวมเลยเนี่ย เนี่ยไปมังกรอีกแล้วไปหมกมุ่นกับมังกรอีกแล้ว วนอยู่แค่เนี้ยชีวิตมัน แล้วไงต่อพี่ วนอยู่แค่นั้นแหละเนี่ย แล้วก็จบไปได้อีกเหมือนเดิม เนี่ยไปซ้ายไปขวา ชาติไหนละพี่กว่าพี่จะจบอะพี่ นะคีปมาแล้วเนี่ยพี่ก็มาดันคีปมาไปซ้ายไอ้ sniper ไปซ้ายไปขวา โอ้ยเบื่อจริงๆเลย เนี่ยนาตยาก็ไม่มาอีกดูเลย นะไปซ้ายไปขวาอยู่อย่างเงี้ยชีวิตของมัน เนี่ยไม่เนี่ย ให้จบแล้วไม่ยอมจบโอ้ยระยำจริงๆเลยทีม มันตีป้อมทีเดียวก็แตกแล้วไงโอ้ยทำไมทีมระยำแบบนี้ล่ะพี่เอ้ยมันพากูแพ้มา10 รอบแล้วเนี่ยไอ้ทีมระยำแบบเนี้ย มังกรมังกรเข้าป่ามังกร ไอ้เหี้ยไม่รวมสักที อ่ะวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน25 นาทีเกมหนึ่ง จังไรสุดๆไอ้ <laughs> เหี้ย ไม่ไหวจะเคลียร์เนี่ย ให้แทงเป็น MVP แทน โอ้ยทีมระยำ อ่ะใครก็อย่าเล่นแบบนี้แล้วกันเอา sniper มาแล้วก็อยู่ในป่าอย่างเงี้ยอย่าเล่นเลยไอ้ชิบหายไปเล่นเกมมาริโอเถอะอ่ะสำหรับวันนี้ไปละอีอี ไอ้เหี้ย